สวัสดีค่ะ วันนี้ไม้หลังบ้านจะมา ชวนเพื่อนๆทำ ต้นไม้ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วที่บ้านเป็นไม้เขียวนะคะ ให้กลายเป็นด่าง ในคลิปแรกๆที่ไม้หลังบ้านได้เคยทำไปแล้วนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในส่วนของต้นพลูฉลุและต้นอะโลคาเซียก็คือพญาจงอางนะคะ แต่ตอนนี้ไม้หลังบ้านได้ทดลองทำกับอีกหนึ่งต้นนะคะ โดยใช้สูตรฮอร์โมนนมสด และ น้ำอัดลมที่ไม้หลังบ้านได้เคยแสดงให้ดูใน คลิปแรกๆไปแล้วนะคะ ส่วนเป็นต้นอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ และต้นไม้อีกหนึ่งต้นที่ทางไม้หลังบ้านได้ลองทดลองทำนะคะ ก็คือต้นก้านส้ม แต่เป็นก้านส้มสีเขียวนะคะ ว่า จะลองดูว่าใช้สูตรนี้ที่เราเคยทำในคลิปแรกๆ โดยใช้ต้นพลูฉลุ กับต้น พญาจงอางที่ทำให้เขากลายเป็นด่างได้นั้น จะลองดูว่าต้นก้านส้มต้นนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่า ก็โดยใช้วิธีเดียวกันก็คือใช้ฮอร์โมนนมสดและ ใช้น้ำลมในการฉีดพ่นน้องเขา แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้บ่อยหน่อยนะคะ ในการฉีดพ่นก็คือจะใช้วันเว้นวัน และ สูตรที่เราจะใช้เนี่ยจะเข้มข้นกว่าต้นพลูฉลุและก็ต้นพญาจงอางนะคะ วิธีการนะคะ ก็คือเติมน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ในฟอกกี้ อยู่1ส่วนนะคะ ฟอกกี้ตัวนี้อยู่ประมาณครึ่งลิตรนะคะ มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ml นะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะเราต้องการสูตรที่มันเข้มข้น ผสมด้วยฮอร์โมนนมสดตัวนี้นะคะ คือไอฮอร์โมนนมสดตัวนี้พอเราหมักไว้เกิน3วันเนี่ยเขาจะเป็นตะกอน เพื่อนๆก็เขย่าให้เขาเข้ากันนะคะ สามารถใช้เขาได้ เขย่าให้เขาเข้ากัน แล้วก็ใช้ฮอร์โมนนมสดตัวนี้นะคะ 3ฝานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอัดลมตัวนี้ค่ะ แต่เราต้องการเขาด้วยให้มันเข้มข้นมากกว่าที่เราเคยทำกับต้นพลูฉลุ แล้วก็ต้นพญาจงอางนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เขาทั้งหมด5ฝา นี่ค่ะ ฮอร์โมนนมสด3ฝา และน้ำอัดลมทั้งหมด5ฝา เราเอามาผสมเราเอามาใส่เทรวมกันแล้วเราเขย่าให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนนมสดเนี่ยพอเราหมักเข้าไว้เนี่ยเขาจะเป็นตะกอนถ้าเราไม่เขย่าให้เขาเข้ากันดีๆเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ฟอกกี้ของเราตันได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือ เป็นฮอร์โมนเข้มข้นที่เราจะทำให้ ต้น น้องก้านส้มของเราเนี่ยให้กลายเป็นด่างได้ แต่ก่อนอื่นจะให้ดูใบที่เราทดลองทำมา1เดือนนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ1เดือนที่เราเริ่มทำน้องเข้ามา ให้ตอนนี้ใบของเขาได้เริ่มเป็นสีอ่อน แล้วก็จะมีสีเหลือง แซมอยู่ในใบเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเทียบกับใบเก่า เห็นไหมคะ นี่คือใบเก่าของเขา และนี่คือใบใหม่ ที่ ใบหลังบ้านได้ทดลองทำมาในเวลา1เดือน แล้วตอนนี้น้องก็ได้ผลมาเป็นถึงขนาดนี้ โดยใช้ตัวนี้นะคะ สูตรฮอร์โมนนมสดที่ผสมกับน้ำอัดลมในอัตราที่เข้มข้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ วันเว้นวันในการฉีดพ่นน้องเขานะคะ เพื่อนๆก็สามารถฉีดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้น้องเขา ซึม ฮอร์โมนตัวนี้เข้าไปนะคะในใบ นี่นะคะ ส่วนใบเก่าที่เขาเขียวอยู่ เราก็อยากทดลองดูว่าเขาสามารถจะกลายได้หรือเปล่า เราก็สามารถฉีดพ่นเขาได้เช่นกันนะคะ สามารถฉีดพ่นได้ทุกใบ และรวมถึงเราสามารถฉีดไปที่ลำต้นได้ด้วยนะคะ ให้ลำต้นเขาได้ฮอร์โมนตัวนี้ด้วยเช่นกัน แต่สำหรับลำต้นเนี่ย เราแนะนำว่าควรจะใช้ก็คืออาทิตย์ละ1ครั้งเท่านั้นเอง เพราะว่าต้นไม้ประเภทนี้เขาไม่ต้องการความแฉะนะคะ เพื่อนๆก็สามารถฉีดได้แต่ว่า ใช้อาทิตย์ละครั้ง นะคะ ส่วนใบเนี่ยก็คือใช้วันเว้นวัน ในสูตรที่เข้มข้นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่า ใบน้องเขาสามารถที่จะอ่อนลงได้ แล้วก็จะมีเป็นใบลายด่างก็คือด่างออกสีเหลืองๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้ว ลองเอาไปทดลองทำดูนะคะ ถ้ามีต้นไม้อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเนี่ย ลองมาทำสูตรนี้ดู บางทีเพื่อนๆอาจจะมีต้นไม้สีสันสดใสไว้ดูแล เป็นอีกต้นหนึ่งที่ราคาเขาค่อนข้างสูง และเราก็อยากจะมีเอาไว้ที่บ้าน แต่เราคงไม่มีกำลังที่จะซื้อเขา เราก็ลองทำดูในสไตล์ของเรานะคะ อาจจะไม่สวยเท่าที่ขายที่ตลาด หรือขายที่สวนที่เขาขายในราคาแพง แต่เราก็มีต้นไม้ที่เราทำให้เขาด่างด้วยฝีมือของเราเอง เอาไว้เลี้ยงดูอีกหนึ่งต้น ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นคลิปนี้แล้ว ชอบใจนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ว่าจะมีต้นไม้ต้นไหนที่ไม้หลังบ้านได้ทดลองทำสูตรนี้ แล้วได้ผลจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ